สวัสดีค่ะเด็กๆแม่เอ AT4ART นะคะ ในช่วงนี้นะคะแม่เอจะชวนน้องๆทุกคนนะคะมาทำโบ3แบบโดยใช้ส้อมนะคะ อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยใช้ริบบิ้นขนาดประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยทำยังไงกันนะคะแม่เอก็จะใช้ริบบิ้นขนาดเล็กนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ยาวประมาณ1ฟุตนะคะ ค่ะ เตรียมมาเลย3เส้นนะคะ1ฟุตนะคะน้องๆยาวประมาณ1ฟุตนะคะ อันนี้คือแม่จะทำแบบแรกเนาะ แบบที่1นะคะ นี่เลยแบบที่1ตัวอย่างจะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ค่ะ แบบที่1ริบบิ้นยาวประมาณ1ฟุตนะ เราก็จะใช้ส้อมนะคะ นี่แล้วก็วางพาดบนตัวส้อมเลยค่ะ จากนั้นก็วนไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ นำมาสอดตรงช่องกลางของส้อมเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ทับเส้นเลย จากนั้น พอดึงเสร็จปุ๊บก็นำเส้น ที่เราไปข้างหลังเนี่ยเอามาใส่ตรงกลางส้อมเลยนะคะ ข้างบนเนาะนี่ จากนั้นก็นำมาสอดตรงเชือกเส้นแรกที่เรา ทำไว้นะ มันจะมีรูตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้แล้วก็ดึงไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเด็กๆ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเนาะ ค่ะ แล้วทำการดึงนะคะ จัดแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ นำดินสอหรือว่าปากกาก็ได้นะคะ มาจัดแต่งตัวที่เป็นหูโบเขาเนาะ หูโบเขานะคะ ให้ดูสวยงามเป็นพองๆออกมานะคะ นี่แม่เอจะใช้เป็นดินสอค่ะ จัดแต่ง ตรงช่วงหูโบเขาเนาะ แม่เอไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแม่เอเรียกว่าหู <laughs> หูโบแล้วกันนะคะ เหมือนหูกระต่ายหูหนูนะคะ โอเคค่ะ จัดประมาณนี้เลยนะคะ จัดแต่งจนแบบเราพอใจแล้วเนาะ แล้วก็ตัด ให้ได้เป็น สายริบบิ้นออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะได้หางริบบิ้น นี่คือแบบที่1นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบที่2กันเลยค่ะ แบบที่2แม่เอก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ จะมีด้านละ2หูนะคะ ด้านละ2หู ก็ แม่เอก็จะเตรียมริบบิ้นนะคะ1ฟุตเนาะ แล้วก็จะตัด อีกเส้นหนึ่งคือครึ่งฟุตนะคะ จะมี2เส้นนะ มาเลยส้อมมาเลยนะคะ อันนี้แม่เอก็จะวางริบบิ้นพาดบนตัวส้อมนะคะ แล้วก็ ทำ สลับฟันปลาค่ะนี่เอาใส่เข้าไปในตัวส้อมก่อนอย่างนี้นะคะ นี่ประมาณอย่างนี้นะคะนี่แล้วเราก็สลับฟันปลาไปเรื่อยๆค่ะ อย่างนั้นแล้วก็เอามาไว้ข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็นี่สอดลงไป สอดขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะสลับฟันปลาไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ นี่เห็นไหมด้านขวาแม่เอจะได้2หูนะคะแล้วก็จะทำด้านซ้ายให้ได้2หูเหมือนกันนี่เห็นไหมนี่2หูนะคะนี่นั่นก็อีก2หูนะด้านซ้ายด้านขวานะคะเราจะดูตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะคะจากนั้นแม่เอก็จะนำไอ้เส้นสั้นๆนะคะใส่ตรงช่องข้างล่างเลย ข้างล่างส้อมนะคะ แล้วก็นำไปพาดไปข้างหลังเลยเพื่อจะทำการมัดนะคะน้องๆมัดตรงกลางของโบเขานะมัดให้แน่นนะคะแม่เอจะนับมัดประมาณ2รอบนะคะ มัดให้แน่นเลย ไม่ต้องกลัวจะหลุดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดแต่งอีกทีเนาะนี่ได้แล้วแล้วก็พลิกส้อมกลับมาค่ะนี่ค่อยๆดึงส้อมออกนะคะแล้วก็จะได้โบที่มีข้างละ2หูค่ะแบบที่2นะคะ แล้วก็จัดแต่ง ตัวโบนะคะด้วยดินสอเนาะ ค่ะ ทำเลยนี่จัดแต่งไปเลยง่ายๆค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้หัวแม่โป้งเราเนี่ยนะคะ คอยกดตรงกลางเขาไว้นะคะเวลาจัดแต่งก็กดตรงกลางเขาไว้แล้วก็ดึงนะคะแล้วก็ตัดด้านหน้าให้มันสั้นๆกว่าด้านหลังหน่อยนะคะตัว สายเขานะคะก็จะได้ริบบิ้นน่ารักน่ารักเอาไว้ตกแต่งงานประดิษฐ์ของเรานะคะน้องๆนี่อันนี้คือแบบที่2ค่ะก็จะมีข้างละ2หูนะต่อไปแบบที่3ก็จะมีข้างละ3หู เนาะ3หู3ช่อนะคะ3เนี่ยไม่จะเปิด1 2 3นี่นะคะข้างละ3หูเนาะแบบที่3ค่ะ เหมือนเดิมค่ะก็เตรียมริบบิ้น1ฟุตกับ อีก1เส้นก็คือครึ่งฟุตนะคะเป็น2เส้นนะ คราวนี้แบบที่3แม่เอจะใช้เส้นสั้นก่อนนะคะ ทำพับอย่างนี้เลย แล้วไปวางช่องตรงกลางของส้อมค่ะ นี่นะคะวางไว้เฉยๆนะ เราจะเป็นตัวมัดนะคะจากนั้นเราก็ทำแบบที่2นะคะก็คือเอาไปพาดไว้เฉยๆแล้วก็ทำการสอดแล้วก็สลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สลับฟันปลาไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ตอนนี้แม่เอได้ด้านขวานี่คือ2หูแล้วเนาะ ค่ะ นี่แม่เอได้3หูแล้วนะ ด้านขวานะดูนะคะ สังเกตดูเนาะเด็กๆ 1 2 3 นะคะ นี่คือ3หู อันนี้ด้านซ้ายได้2หูอยู่ทำอีกรอบนึงค่ะ ก็จะได้3ห่วง 3หูนะคะ 1 2 3 1 2 3 แน่เหมือนกันเนาะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แม่เอก็จะนำเชือกที่เราร้อยครั้งแรกเนาะ สั้นๆนี่นะคะ แล้วก็เอาไปพาดไปข้างหลังเลย เพื่อทำการมัดนะคะ มัดอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็น ริบบิ้นสั้นๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเนาะ มัด2รอบเลยนะคะ เรียบร้อย ค่อยๆดึงซ่อมออกมา นี่ก็จะได้ริบบิ้นแบบที่3 ที่มีข้างละ3หูนะคะ 3หูหรือ3ห่วง 3ช่ออะไรก็ แล้วแต่จะเรียกกันเนาะ แม่เอก็เรียกไม่ถูก โอเค ไม่เรียก3หู ข้างละ3หูนะคะ นี่คือแบบที่3นะคะ แล้วก็จะแต่งทรงของโบให้ได้ดูโปร่งดูสวยเนาะ ให้เขาดูพองๆนะคะ ด้วยดินสอนะคะ ก็จัดแต่งไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ใช้หัวแม่โป้งกดตรงกลางโบด้วยนะคะ พอได้จนพอใจแล้วเราก็ตัดโบ ด้านหน้าก็ให้สั้นๆหน่อย ด้านหลังก็ยาวๆหน่อยค่ะ สร้างมิติโบให้เขาดูสวยงามนะคะ โอเคค่ะ นี่คือแบบที่3 ก็เอาไว้ติดพวกงานประดิษฐ์ของตกแต่งนะคะ ก็แค่ไปซื้อ โบเฉยๆเนาะ เป็นอะไรริบบิ้นเฉยๆเนาะ แล้วก็มาทำเป็นโบนะคะ ก็เอาไว้ตกแต่งงานประดิษฐ์ของเราเลยนะคะ งาน DIY ของเรานะคะ นี่แบบที่3 แบบที่2นะคะ แล้วก็มี แบบที่1นะคะ นี่ 3 แบบเลยนะคะ คุ้มเลยค่ะน้องๆ โอเคค่ะ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยเนาะค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ